กลับมากันนะ เอาวันนี้ครับพี่น้องครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับไปย้อนวันๆกับสะแตกแดกตับในยุคแรกเริ่มนะครับผมไปตลาดเองไปซื้อวัตถุดิบมาดูว่าบรรยากาศมื้อนี้อาหารมื้อนี้สิเฮ็ดให้น้องแจกสูตรตำก้อยหนึ่งไก่แบบสูตรเหนือ ไป และขอฝากไว้ด้วยนะครับเจซูมินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลตับไขมันในเลือดสูงไขมันพอกตับขับแอลกอฮอล์สายดื่มสายปาร์ตี้ตื่นมาไม่ปวดหัวผลิตจากสมุนไพรหลายชนิดนะครับติดต่อได้ที่ LINE @lp22 หรือว่าไปที่เพจเจซูมินนะครับ สวัสดีครับผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่ออฟฟิศสะแตกแดกตับนะครับที่ที่เราเป็นกองกำลังเอาไว้ตัดต่อเอาไว้ทำงานกันอยากจะมาแนะนำน้องๆนะครับในออฟฟิศมันมีใครกันบ้างทำหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับก็เริ่มต้นเลยเอาหัวหน้าเลยน้องจิ๊บนี่น้องจิ๊บนี่เป็นทุกอย่างเลย น้องจิ๊บนี่ก็จะเป็นหัวหน้าเป็นทีเป็นคนดูแลอะไรน้องๆทุกอย่างเลยนี่น้องจิ๊บนะครับจะคอยประสานงานช่วยเป็นผู้ช่วยพี่ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็อีกคนนึงครับนี่ก็ถนัดมากๆเลย นี่ อันนี้ยายโจ้ มึงทำอะไรอ่ะกำลังศึกษาวิทยาศาสตร์อยู่ อันนี้คือโต๊ะกินข้าวพวกเรานะฮะอันนี้โต๊ะกินข้าวน้องปั้นนี่มือตัดต่อนิ้วเพชรนี่คืออุปกรณ์พวกเขาเลยฮะนี่อันนี้กำลังทำปกอยู่ใช่ไหม น้องดีมมาจากไหนนะ
มาจากกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นี่น้องดีมเขาเก่งเรื่องตัดต่อแล้วก็เลยเป็นคนทำปกด้วยตัดต่อด้วยนะครับอันนี้โต๊ะทำงานของน้องปลาพี่ถือให้
กำปั้นค่ะ
อันนี้น้องกำปั้นอ๋อไอ้กำปั้นนะอันนี้น้องปลานะฮะน้องปลาเนี่ยเป็นน้องสาวกำปั้นนะครับมีแต่เด็กๆนะฮะนี่ฮะโต๊ะทำงานพวกเขาที่ท่านได้เห็นก็นี่
นี่อันนี้ก็จะเป็นตัดต่อที่เราตัดต่อลง YouTube
กำลังสิงเสียงกับภาพใส่กัน
เบื้องหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เห็นไหมนะ นี่คือเบื้องหลังนะฮะเขาจะตัดกันอยู่นี่ทั้งวันทั้งคืนกันนะฮะน้องๆเขานี่ฮะ อันนี้ก็โต๊ะทำงานน้องปลาในไฟล์ที่ท่านได้เห็นคลิปสั้นตอนนี้
ก็จะเป็นหนูเองที่ตัดลงนะคะ
คือตอนนี้หลายๆคนกำลังถามพี่อีทว่าเอ๊ะทำไมเห็นคลิปเอาเก่าๆมารีรันอะไรเงี้ยอันดับแรกต้องขอโทษก่อนเพราะว่าบางคนอาจจะเคยดูคลิปนั้นคลิปแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย คลิปไหนที่มันยาวๆเนี่ย Facebook เนี่ยเขาจะไม่สนับสนุนก็เลยเอามาเป็นคลิปสั้นๆคือเขาจะไม่ดันอะไรประมาณนี้แหละเราก็เลยคลิปที่เราไปถ่ายยาวๆมามันก็มีแหละที่เราเอาลงแต่พอเราเอาลงในเพจแล้วเนี่ยขณะเดียวกันเราก็มีเงินเดือนของทีมงานที่จะต้องดูแลน้องๆทุกคนค่าออฟฟิศค่าอะไรต่างๆผมก็เลยหาวิธีการโดยที่เอาที่เราเคย มีแล้วยาวๆนี่มาตัดสั้นๆสั้นๆสั้นๆเพื่อเอาไปลงได้ด้วยก็จะได้ให้พี่ๆน้องๆได้เข้าใจนะครับก็ต้องขออภัยถ้าไม่ถูกใจแต่เราก็ถ่ายคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆอยู่นะครับอย่างวันนี้ นะครับมาเห็น การทำงานของพวกเรานะครับพี่น้องครับได้เห็นนี่แหละครับสตูน้อยๆแบบนี้นะครับอ่ะกลับไปสู่บรรยากาศช่วงที่เราเคยทำคลิปสแต็กแดกตับแรกๆเลย
กระสือฮ้องไห้
ว่ากระสือฮ้องไห้ครับ
นี่
อู้ไปมัดมันไว้
คลิปนี้ก็เหมือนกันครับไปย้อนบรรยากาศนั้นผมจะไปตลาดหน้าๆนะครับพี่น้อง ไป
ไปตลาด ให้แต่งตัวไปตลาด
โอ้
ไม่บอก
เอาใหม่เปิดตัวใหม่มึงก็ไป
ยัง
มุกอะไรของมึงเนี่ย
ได้ผม
มือนี่ได้รับเกียรติจากเชฟจากเมืองเหนือ
ครับ
นะครับจากจังหวัดเชียงใหม่เดินทางมาเลยนะครับจำได้บ่หม่อมถนัดดิบแต่วันนี้เดินทางมาที่นี่มาทำอาหารให้กินที่นี่เลย
เขารับราชการตำรวจ
เป็นราชการตำรวจแล้ว
ใช่ครับ
ยศอะไร
ยศแค่จ่า
ยศแค่จ่านะครับนี่ก็หลายปีผ่านไปเมื่อก่อนเราไปที่หาแกที่นู่นแต่วันนี้อ่ะเดินทางมาแล้วไปเปิดตัวเลย พี่เขาเป็นรปภแล้วเหรอซิงโสว่าซิงไหมเสียงเสียว่าเสียโส
ต้องไว้ยังเหรอ
เชื่อหมออีหยังหรอก
ตรงไว้งั้นเงา
จริงๆพี่ดานี่มีโรงงานใหญ่มากที่เชียงใหม่แต่วันนี้ได้ข่าวว่าโรงงานนั้นยังอยู่ไหมพี่
อยู่ครับ
อยู่ดิโรงงาน
อยู่ครับโรงงานต้องอยู่
เขาเฝ้าเองด้วยโรงงานเขาน่ะ
โอ้คือทำเองทุกอย่าง
ใช่เฝ้าเองด้วย
เป็นโรงงานผลิตสนามบินนะครับคือใครก็อยากจะบอกว่าโรงงานนี้ก็บอกเลยใครอยากสนใจ
จากสนามบิน
นะครับ โรงงานผลิตสนามบินนะครับตัวนี้ขายดิบขายดีนะพี่นะขายไปส่งไปไหนบ้างพี่ช่วงนี้
ส่งไปหลายที่ครับ
ยังไม่ตื่น
โอ้ไม่ได้
ยังไม่ค่อยตื่น <laughs>
ยังงงอยู่ครับตอนนี้
อะไรนะ
อันนี้แก้งงพี่
แกงง
น้ำเปล่าแก้งงน้ำกลั่น
มึงมามอมเชฟแล้วเนี่ย
ไม่มอมมันเป็นน้ำกลั่นเป็นน้ำแร่มาจาก เมืองเหนือ
ตอนนี้นะครับผมพูดถึงเจซูมินก่อนนะครับพี่น้องครับเจซูมินคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับที่ดูแลตับขับแอลกอฮอล์ใครที่มีปัญหาในเรื่องของไขมันในเลือดหรือว่าไขมันพอกตับนะครับผมมีผลเลยเพราะว่าผมจะเอาใบตรงนี้มาโชว์เพราะว่าผมอยากจะให้ผู้ชมได้เห็นว่ามันมีผลจริงผมเอาไปตรวจร่างกายมาล่าสุด
ครับ
ผลตรวจนะครับของผมแล้วก็ของน้องชายด้วยนะครับจะให้ดู ผลการไปตรวจค่าตับเป็นยังไงบ้างครับผลการตรวจ
เท่าที่ดูจากค่าตับที่ส่งมาให้ตอนนี้ ค่า AST และ ALT อยู่ในช่วงปกติครับ นั่นหมายความว่าตับของคุณทำงานได้ดี ไม่มีสัญญาณบ่งบอกถึงความผิดปกติครับ
โอเคฮะนี่บอกแล้วนะครับว่านี่ผลจากการที่ผมกินเจซูมินนะครับคือสักเดือน2เดือนไปตรวจเนี่ยก็ผลก็เห็นแล้วครับเนี่ยฮะผลตรวจเลือดบอกได้เลยว่า มาแมนว่ามาเว่าให้พี่ให้น้องว่าอุ้ยว่ากินอีหยังสินะครับพี่น้องฝากทุกท่านเลยนะครับเจซูมินนะครับนี่ผลการยืนยันจากการไปตรวจตับตรวจเลือดมาเรียบร้อยนะครับฝากด้วยนะครับสนใจก็ไปที่เพจเจซูมินแล้วก็ที่ LINE @lp22 หรือใน TikTok ก็มีช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ วันนี้เราจะไปตลาดนานาพี่ซึ่งเป็นตลาดถือว่าเป็นตลาดใหญ่ตลาดยังมีของเยอะเชฟดานะครับหรือพี่ดาของเราเดินทางมาจากเชียงใหม่เลยจะรังสรรค์อะไรครับพี่วันนี้หรือไปดูเอาว่ามีอะไร
ดูวัตถุดิบก่อน
ไปดูวัตถุดิบมาดูนะครับเอาเป็นแบบผสมผสานด้วยนะก็ได้ไปลุยกันที่ตลาดเลยครับ ผมไม่รู้ว่าหม่อมถนัดดิบเขาจะรังสรรค์อะไรไปที่ร้านเลย นี่พี่ดา
อีสานตรงอีกร้านเจ๊นี่
ลูกไก่ นี่เนี่ยจานเจเนี่ย
สนิทกัน
แล้วเราไก่นึ่ง
โอ้นี่ไก่ยังเอ้ยไก่บ้านมาเขาเนี่ย
ใกล้บ้านค่ะ
เอาละครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราวันนี้ครับเรามาที่ตลาดมาซื้อไก่ไปนึ่งแบบสูตรเหนือใช่ไหม
ครับผมสุดเหนือครับ
โดยท่านรัฐมนตรีจาก
จัตวาจัตวาแล้ว
ท่านรัฐมนตรีจักรวา
จัตวาจัตวาแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่เอก
เผยเมนูแล้วคือเมนูอะไรครับมอม
ไก่นึ่งครับไก่นึ่งสูตรเหนือ
เอาตัวนี้ไหมเดี๋ยวเรามาดูศัพท์ทางเหนือกันนะครับอ่ะพี่ศัพท์ทางเหนือ อันนี้ผักอะไรพี่
ครับ
ผักยังนี่
ผักกาดจ้อนครับ
ผักกาดจ้อน
ผักกาดจ้อน
เอาบันเขาเอิญผักกาดดอกอันนี้เลยของพี่เรียกอะไร
ครับลุง
ครับลุงอ๋อบ้านผมเรียกบ้านผมเรียกครับหน้าผั
อีสานว่าไง
กอีอดีตนายก
อ๋อ
ผักอีตู
อีตูแต่เหนือเรียก
ภาคกลางอ๋อภาคกลางเรียกใบแบงลัก
กำก้อ กำก้อ
ภาษาเหนือเรียก
กำก้อ
ภาษาอีสานเรียกผักอีตู ที่นี่ถ้ามาที่นี่เขาบริการครัวให้ด้วยนะครับไก่
เดี๋ยว
โอ้สับไม่ใช่ครัว
สันนอก
<laughs> นอก
โอ้สันนอก
โอ้ย ที่มาร้านเนื้อนี่ บอกผู้ชมหน่อยเราจะรังสรรค์อะไร
ลาบครับ ลาบเหนือ
ลาบแบบเหนือ
ลาบแบบเหนือ
มันแล้วมันพิเศษตรงไหนครับถ้าลาบแบบเหนือ
มันไม่เหมือนลาบทางอีสานนะมันจะเป็นเครื่องเทศอ่ะ
เห็นได้ข่าวว่าพี่จะใช้ในการตำ
ครับตำ
เหมือนส้มตำใช่ไหมพี่เพื่อให้มันละเอียด
ครับ ครับให้มันเหนียวครับ
โอเค
วิธี ใหม่
เดี๋ยวไปเจอกันที่การทำเลยครับว่าจะเป็นยังไงไป
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมเป็นคนที่ชอบ เข้าหัวแถว ในเมื่อผมไปเห็นธุรกิจไหนที่มีโอกาสผมก็จะไปเข้าแถวใหม่ยังสุภาษิตว่า อาเบติกลิสเอเลจิสโบเชเชกโบอาครานักโบโจพาชามนอลวงกัสพาสพาสเดียมพาสอินโดยังกียังกี
ไอ้ดำ
ดำพ่อมันสิ
มึงดูหนังมากไปป่ะเนี่ยจะพูดอะไรก็พูดมา
เงินน่ะ มันอยู่ในอากาศเราควรจะไปคว้ามันได้ยังไงให้มันเป็นของเราได้เอาอย่างนี้ที่ผมมาวันเนี้ย ผมมีเงินก้อนหนึ่งระหว่าง บริเวณเนี้ยคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4คุณคิดว่ามีธุรกิจอะไรคุณจะแนะนำให้ทำ
ผมมีครับ
ผมมีตึกอยู่สะพานแดงคลองหนึ่งทำเลดีมากใครได้ไปรวยแน่นอน เรามีอพาร์ตเมนต์3ชั้นทำเลดีแน่นอน17ห้องขนาด 3.5 คูณ 5 เมตรแล้วก็ตึกเราอ่ะยังมี1ห้องที่เป็น VIP เนื้อที่รวม55ตารางวาและที่สำคัญที่ดินเราไม่มีภาระผูกพันอยู่ตรงรังสิตคลอง1แยก16ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงเดินทางสะดวกใกล้เซียรังสิตใกล้โรงพยาบาลเปาโลใกล้ทางด่วนเหมาะสำหรับทำหอพักห้องเช่ารายเดือนหรือสำนักงานและก็ออฟฟิศตรงคลองหนึ่งสะพานแดงมันใกล้ความสะดวกสบายมากๆ
ห้างดังด้วยฟิวเจอร์รังสิต
โอ้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะใกล้ทางด่วนใกล้สนามทุปเตมีใกล้ตลาดติดตลาดร้านอาหารของกินเพียบเหมาะสำหรับคนที่ทำงานอยู่แถวนี้เปิดหอพักให้คนทำงานโรงงานมาพักก็ได้ถ้าดูทำเลสิ่งอำนวยความสะดวกคุณคิดว่าเท่าไหร่
ไม่ต่ำกว่า10 ล้านนะ
ราคาวันนี้ไม่ถึง10ล้านครับลดให้เฉพาะช่วงเดือนนี้โปรโมชั่นเลยเอาไปเลย8,900,000 บาท ฝากด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับอพาร์ตเมนต์3ชั้นนะครับ17ห้องนะครับใครที่สนใจที่จะลงทุนนะครับสะดวกสบายนะครับการคมนาคมสะดวกแล้วก็ทุกอย่างสะดวกมากๆเลยนะฮะก็สามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 096 089 5884 นะครับ ขั้นตอนการเตรียมนะฮะอันนี้คือ เชฟนะครับอันนี้คือนึ่งไก่สูตรเหนือนะพี่ ทางเหนือก็จะมีตะไคร้สับหอมแดง ขิง
ขมิ้นค่ะ
เอาขมิ้นแล้วก็พริกเขาเรียกเป็นพริกแกงใช่ไหมพี่
ค่ะทำพริกแกง
โอ้เครื่องแน่นเลยนะนี่นะโจ้นะแต่ถ้าเป็นอีสานก็จะมีใส่แค่ตะไคร้กับอะไรนะ ก็พริกไทยแบบแห้งๆอ่ะตำใส่แล้วก็กระเทียมตำรวมกันอันนี้คือนอกเครื่องแบบใช่ไหมครึ่งท่อน
ครับผมชุด
ชุดแบบว่าถอดออกแล้วนะ
ลองลำครับชุดลองลำ
อ๋อชุดลำลองอ๋อโอเค
อันนี้เราอยู่ในขั้นตอนไหนคะพี่โจ
ตอนนี้ <laughs> อยู่ในขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกเลยแหละ
<laughs>
ขั้นตอนดัง
อันนี้จะทำอะไร
ดังเลย เขาเรียกว่า
จะทำอะไรก่อน
ที่แรกว่าจะต้มเพี้ยแหละแต่ดูจาก
โอ้โห
มือตากล้องแล้วน่าจะไม่ work
มันต้องมี นั่นไม่ใส่ก็ได้ปลาร้าใส่ได้ก็ดี
มีนะ
ครับมี
มี
ทำไมเราไม่เลือกที่จะปั่นอะใช้เครื่องปั่นอะ
การปั่นนี่มันคือถ้าพี่วิเคราะห์นะการปั่นนี่มันคือการตัด
อ๋อ
การตำเหมือนเราบีบเค้นเอาน้ำมันออกมาเอาน้ำจากพริกการ
อืม
ทุกอย่าง เหมือนตำพริกเนี่ยกับตัดพริกเนี่ยมันจะความหอมมันจะคนละอย่างนะการตำอ่ะมันเหมือนเราจะบีบเอาความหอมเขาออกมา
อ่า ใช่ อีก
ความแตกต่างของลาบเหนือกับลาบอีสานเนี่ยมันนอกจากจะ ต้องให้ละเอียดให้เหนียวไปเลยใช่ไหมพี่
ครับใช่ใช่
พริกลาบที่ใส่คือเครื่องที่จะใช้ลาบอ่ะมีมะแขวนเข้าไป
ครับ มีเครื่องหลายอย่างสมุนไพรทางเหนือ นี่มัน
แต่ถ้ามันมีก้อนเลือดด้วยก็จะ work ใช่ไหมพี่ก้อนเลือดแล้วก็ใส่ไอ้บักแข้งนั่นปะ
บัก ครับมะเขือพวงบักแขว้งบักแขว้ง
มะเขือพวง ฮะ
พี่ขอลองหน่อย
บักแขว้ง
2-3 เมนูมีส้มตำลาบเหนือ แล้วก็ ไก่นึ่งสูตรเหนืออันนี้คือพริกที่ทำออกมาแล้วจะมีออกความเหลืองๆเพราะว่าใส่ขมิ้นเข้าไปมันรสชาติแบบนี้ ถ้าทำเราใช้ทำแกงอ่อมก็ได้ใช่ไหมพี่พริก
ได้ครับได้ครับใช่ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวผมก็ได้
น้ำเพีย
ครับ
น้ำเพียแต่ปรุงมาแบบ เพียแท้ๆนะพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่ดาทำให้กินแล้วก็เขาจะให้อันนี้มาด้วยพริกแล้วก็ข้าวคั่วมาด้วย
อืมเนี่ย
อันเนี้ยดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะทำขายกัน
นะ ค่อยๆผัด
ถ้าเราไม่ผัดเนี่ย มันก็จะไม่หอมนะ
ก็ ไม่หอม
อากาศเขาเย็นพร้อมหรือเปล่าเขาเลยแบบเฮ็ดกับข้าวค่อยๆเป็นค่อยๆไปบ้านเฮามันร้อน
เฝ้าเห็ดเฝ้าลงหน้า
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวลงนา บ้านเขาแม่นลงนาแต่เขาก็เย็นเด้
อ๋อ นึ่งไก่ผู้ชมครับแปลกมากนึ่งไก่ต้องมาล้วนก่อนเพิ่งรู้อยู่แล้วรู้ป่ะ
เพิ่งรู้เนี่ย
เพิ่งหูเอาคนให้มัน
เพราะว่าบ้านเฮาก็แม่นบ่ล่ะหนึ่งเฮาก็ ตำเครื่องละหมักไก่
แมน
ตำเครื่องละหมักไก่ละหนึ่งเลย
เป็นประสบการณ์ใหม่นะผู้ชมนะจริงๆอ่ะต้องหนึ่งเลยแต่นี่มาล้วนก่อนหนึ่ง วะ ไปมามันอร่อยตั้งแต่ตอนลวนแล้วก็กินเลย เหลืองมาน่ากินนะไหนดิชิมดิเอาตักขึ้นมาดิ โอ้ร้อย
อร่อย
ไม่ขม
เค็มไหม
ไม่เค็มเค็ม โอ้โหเดือดเดือดเดือด
เดือดแรงมาก
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ปั๊บ โอ้โห ถ้าจะได้กินยากแหละครับไอ้ผมว่าผู้ชมถ้านับเวลารวมไปตลาดนี่ก็
3-4 ชั่วโมงแล้วอะ
4 ชั่วโมง ถ้าสองเชฟมาเจอกันนี่ตอนแรกเสียดายน้ำซุปโอ้น่ากินนะ สีเหลืองน่ากินเอาเขาจำได้เลยป่ะนี่
โอ้ไอ้กระทา
ฮะ
อย่ามุ่งละ <laughs> อย่าเผา
โอ้ยขอจำเลยดูป่ะเนี่ยไก่นึ่งครับพี่น้องครับ
อันนี้ได้ไหม
ไก่นึ่งซ่องซ้ำ
ฮะสองชั้นเลย
สองชั้นเลย
ฮะ โอ้ อันนี้คือน้ำเพียนะครับ
อ๋อไอ้น้ำเพี้ยเหรอ
แมนเลยเนี่ยฮะสีเพียเลยเนี่ยเขาทำมาให้พัชเจอร์ไลท์มาเรียบร้อยพริกเขาควรสีหอมมันละเนี่ย
ก็ที่
เนี่ยฮะเขาใส่มาให้อย่างนี้เลย
ติวเต็มเลย
อันนี้พริกสีอาจจะบ่โอ้ย
โอ้
ผักหอมเติมได้เลยเด้เนี่ยเดี๋ยวตัวที่พิสูจน์ให้เบิ้ง แมนเลย พ่อชิมเนี่ยเอานี่สด นั่งเลี้ยงกินตมอ่ะ เดี๋ยวใส่ผักหอมก่อน
เป็นไงเด้งบ่ ตับเด้ง
กรอบเหนียวใส่ในการเด้อ
เดี๋ยวรู้กัน
เอาละครับขั้นตอนการภาษาเหนือเขาเรียกยำเนื้อป่ะพี่
ครับผม
ยำลาบ
ยำลาบยำลาบ
ขั้นตอนการยำลาบแบบเหนือขันบ้านเฮ้านี่
หัวปั๊บเลยเลย
เอาขั้นตอนต่อไปยำลาบครับลาบเหนือพี่ได้อันนี้ก่อนอันแรกใส่น้ำเข้าไปคือน้ำเพี้ยก่อน
น้ำเพี้ย
น้ำเพี้ยต้ม เพี้ยงัวต้ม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 แล้วก็ใส่น้ำพริกลาบ มา
แต่จีนควายเนี่ยมันดำอยู่แล้วเนาะ
ตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะ
ครับ
เนี่ยจริงๆแบบนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม
ลอง
ขมเลยก็ได้
ได้ลองได้
อ๋อ เนี่ย
ได้ยัง
ใส่เนื้อเข้าไปก็จะพอดีแล้ว เค็มๆนัวๆ
ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่นิดหน่อย
ต้องให้สูตรทางเหนือเขา อ๋อสูตรทางเหนือคน วนขวาเนาะ
ครับ
ผมวนซ้าย
เนื้อครับเนื้อ
เนื้อมา
เนื้อมา
ได้ยัง
เนื้อมาได้แล้วครับได้แล้วครับ
คุณดูเหนียวไม่เหนียว
โอ้โหดูช้าๆชมครับดูความ ใสติ่งหลิงพอเราใส่สีมันเข้าไปมันก็จะใสแบบนี้นี่ครับแบบแทบไม่ต้องเคี้ยวเป็นเยลลี่ไปเลย อันนี้น่าจะประมาณถึงโลไหมพี่อาจจะดำเพราะพริกลาบสูตรของเขาเนาะ
ครับ ไม่เป็นไรครับดำ
ของแท้นี่ต้องเหนียวเหนียวใช่ไหมพี่
ครับต้องเหนียวเหนียวนะ
นะพี่ก็ใส่ที่หลังจนได้ใช่ไหม
สีแดงไม่ใช่เลยพี่
ใส่อีกไหม
สีสันเลย
ใส่อีกไหมโจ้เลือด
มา
เลือดอีกเลือดเทเลยนั่นแหละ จะได้ดู อีก น่ากิน นะฮะ นั่น
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
สีสัน
สีมาแล้วบอใส่ผักเดี๋ยวจะข้นอีก
ฮะ
สักหน่อยเนาะ
ครับ
อร่อย
ได้ไหม
แต่ว่ามัน
ขมไหม
ขาดความจัดจ้านนิดนึง
ผมได้ไงพริกอ่ะ
แล้ว
เอาดีเหรอ
ขมหน่อยเพิ่มขมหน่อย
อ่ะ
อะไรพี่
ใส่เลย
โอ้พอ
ไม่ถ้าคนอีสานเนี่ย ก้อยมากเขาจะยังสีเลย
ต้องอวด
แต่ทางเหนือเขาจะอย่างเงี้ย
นั่นเออนั่น นิก
อันนี้ต้องเผาไหมเนี่ยพี่
นะ
บ้านเขาเอิญยัง
เผาครับเผาจริงๆทอดก็อร่อยถ้าใส่ผักกลิ่นมันก็จะมาอีก
ใช่ไหมมาแล้วใช่
เป็นลาบเป็นจะเป็นลาบอ่ะ
มาแล้วครับพี่น้อง
อันนี้ผักแพรวด้วยนี่มันจะได้กินของผักแพรวนี่แหละ
เนี่ย มันจะได้กินมันก็เป็นลาบไง
คือหั่นผักของทางเหนือเขาจะหั่นไม่ต้องละเอียดมากใช่ไหมพี่
ครับไม่ต้อง
อ๋อ
ประมาณ5 มิล มาผมพี่คนอ่ะ
ใส่นี่ด้วยนะ
ไปเลย
อืม
รูปเพี้ยลูกเพี้ยนี่
แล้วล่า มีไหม
อืม
ครับ ลูกเพี้ย ขอใช้มือนะครับพ่อ
แล้วด้วย
วันนี้เมื่อกี้
ตับ
ตับน้ำ
เดี๋ยว
อืม
ต้องให้พ่อชิมดูนี่ตอนนี้นะแห้งคักมัน
ของแท้
ผมกูไม่ใช่ย้อยครับ
พี่ดาใส่เยอะไปไหม ใส่ดีเยอะ
พอดี
ไม่ขม ไม่ได้
ของแท้ ไก่นึ่งที่เราใส่เข้าไปสีมันสวยมากครับอันนี้เป็น2ชั้นเลยไก่นึ่ง2ชั้น
ครับ ครับ
โอ้น่ากินมาก โอ้โห
เครื่องในโปรดนะออนท็อป
อันนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ
มาน้องๆเดี๋ยวเรา พิสูจน์ ฝีมือเชฟหม่อมถนัดดิบและพี่เอี่ยวครับจัดมาให้ มาครับนี่คืออีกเมนูที่อยากจะบอกพี่น้องว่าอยากกินหลายๆนะครับหม่อมถนัดดิบเดินทางมาจากเชียงใหม่มาทำให้ทานเลยอันนี้ไก่นึ่งสมุนไพรผมก็ไม่เคยได้เห็นอย่างที่บอกครับต้องเขามาลวนทอดใส่ผัดพริกแกงให้มันหอมๆก่อนแล้วค่อยไปนึ่งอีกทีนึง
ครับ
ขอชิมแล้วกันพี่ แต่ที่สำคัญผมชอบ
กินได้เลย
พอเรานึ่งข้างบนเสร็จนึ่ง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 น้ำในตัวไก่กับเครื่องเทศมันจะไหลลงมากับถ้วยตรงนี้
ครับ
อร่อยมากอะพี่
น้ำจิ้ม
อ่ะ โอ้ ผมฉ่ำเลยพี่ผมฉ่ำ อ่ะ มันเข้าเนื้อ รสมันจัดจ้าน โอ้โห
ต้องกินร้องเข้าไป
ลองแบบไม่จิ้มก่อนได้ไหมพี่อยากลองแบบรสชาติ
นี่คือมันไก่ ก็ไม่ใช่ไก่บ้านเลยทีเดียวหรอกมันเป็นไก่สามสายพันธุ์
อ๋อครับ
โอ้โห เอาง่ายๆว่า คือความฉ่ำของน้ำมันยังเหลืออยู่แต่ที่สำคัญเราไปกินแบบไก่หนึ่งแบบบ้านเฮาอ่ะ เฮาที่หนึ่งแบบตำเครื่องเทศแล้วก็หนึ่งเลย
ครับ
แต่อันเนี้ย
ไปรวนก่อน
ไปรวนก่อนมาทำให้หอมหอมเครื่องเทศพุ่งออกมาแล้วก็ได้กลิ่นขมิ้นขมิ้นอ่ะขมิ้นขมิ้นอ่ะเนี่ยได้ขมิ้นเข้ามา
ไม่ใช่ขิงขมิ้นขมิ้นขมิ้น
แสดงว่าพี่ดากินประจำอยู่นะ
พี่ ถ้าเราไปซื้อทางเหนือเนี่ยมันมีขายไหมพี่ เดี๋ยว
มีขายค่ะแต่ว่ามันก็อย่างว่าสูตรใครสูตรมันค่ะ
อืม
แต่อันนี้ลงตัวแล้วนะ
คือไม่หว งเครื่อง ผมชอบไม่หวงเครื่อง ผมชอบน้ำซุปคือมันไม่เหมือนเราต้มไก่อ่ะ มันเป็นน้ำซุปที่มันมาจากตัวมันใช่ไหม
น้ำซุปมาจากตัวไก่ครับ มันอยู่ข้างบนไง ไก่อยู่ข้างบนแล้วปุ๊บ
น้ำลงมาข้างล่าง
ถ้าน้ำซุปเนี่ยมันมีความหอมของ
น้ำลงมา
มันหอยมีอะไรจากเครื่องมันไหลลงมานี่ใช่พี่
ใช่ใช่
หอมไหม
ครับเครื่องเทศพริกแกงพวกนี้แหละ
ต้องกินอย่างนี้ผู้ชมนี่เนี่ย ทั้งสี่ครับ กินแล้วใส่ทั้งสี่ใส่น้ำมันน้ำเนี่ย
อันนี้ หลายวิธีกินได้หลายวิธี
ใช่ไหม
มา
ผมกินใช้ข้าวเหนียว
อีกตัวหนึ่ง
เมนูที่ขาดไม่ได้
อันนี้คือ บอกได้เลยว่าถ้าหม่อมถนัดดิบมาเนี่ยต้องให้ทำให้กินครับ
ลาบเหนียว
ลาบเหนียวแบบนี้ตำในครก ด้วย นี่ด้วย กลับมากันนะ
อะไรนะคะ
อีกามคณะ
ชัดเจนไม่ได้
อันนี้โดนเลย
เดี๋ยว
ต้องให้พ่อสายก้อยเป็นคนว่าชิมดูว่าเป็นไงอันนี้คือร้อยเลือดสดได้
เดี๋ยว
อันนี้เป็นอะไรนะเป็นลูก
ร้อยเลียดด้วยครับ พี่น้องมาเด้อมาร้อยเลียดด้วยนี่ กินมาครับ
รสชาติเป็นไงพ่อ
เข้มข้น เข้มข้น
แซ่บปวดครับ
แซ่บหลายติ
เอา
แซ่บหลาย
ก็คลิปนี้ได้เห็นการตั้งแต่ไปซื้อของวัตถุดิบ
การเลือกวัตถุดิบก็สำคัญนะพี่ ต้องมา
สำคัญมาก
ใครอยากอร่อยแบบนี้นะฮะก็ ไปดูในคลิปเราทำไว้ละเอียดอยู่นะครับก็ลองดูนะครับนี่คือไก่นึ่งสมุนไพรจากทางเหนือแล้วก็ลาบสูตร
ลาบเหนียวครับ
ตำเลย
ตำแบบทางอีสาน
ที่สำคัญคือผมชอบไก่นึ่งที่ไม่ห่วงเครื่องแล้วก็พอมันทำแบบนี้แล้วมันกินง่าย
ครับ
เราแยกน้ำแยกเนื้อเนี่ยมันผมว่า มันทำให้เรากินง่าย ก็ถ้าเรารวมน้ำกับเนื้อไปมันก็อีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าแบบนี้
มันง่าย
ครับ
เอาไว้
จริงๆอ้าวคลิปนี้ครับขอบคุณมากๆหม่อมถนัดดิบนะครับ
สะเดา
แต่เราย่ำนี่ก็มีเลยเนาะ
จาก เชียงใหม่เลยแล้วก็พี่เอี่ยวด้วยนะครับเชฟนี่มันพูดอยู่ background ข้างหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลัง
เครื่องเทศนี่ไม่ใช่แต่ถึงแต่ที่วัดนะที่ข้างนอกก็ถึงได้ นี่อันนี้ยังนี่
โอ้นี่
อันนี้คืออะไรพี่
ลิ้นฟ้าทอด
เคยกินไหมครับนี่
ลองกลับ
อันคือทำยังไงนะพี่
เอาไปทอดครับ
เอาไปทอด
ทอดแล้วก็โรยกับลาบเนี่ยแหละครับ
ทอดแล้วก็กินกับลาบนี้
หอม คล้ายๆกันเลยเนาะเหมือนบ้านเรา ก็นึ่งแล้วเอาน้ำทำน้ำซุปเนาะ
มันไม่ขมเหมือนไอ้แบบนี้แบบจีแบบนี้นี่ อันนั้นคือจีแล้วก็ไปล้างเอาความดำออกแต่อันเนี้ย ทอดมันอีกคนละอารมณ์เลย
มีหอมไหมเนี่ยขมิ้นเนาะ
ก็มีแหละ
แซ่บแซ่บลอง
ลอง
อืม